สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะครับ วันนี้ขวัญชัยพาลูกค้ามาดูรถนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์นะครับ สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ พอดีพาลูกค้านะครับจากที่พี่ไมค์นะครับ มาดูรถที่นี่นะครับ เนื่องจากว่าที่ขวัญชัยนะครับไม่ได้มีรถตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็เลยต้องพามาดูที่นี่เนาะโอ้โหเห็นรถจอดอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าหลายคันมากนะครับ หลายคันมากหลายสเปคมากเนาะไล่มาตั้งแต่ตู้ 10 บานนะครับ FTR 240 นะครับ 1 คัน 2 คันนะครับ 3 คัน 4 คันนะครับ FTR 240 นะครับ สเปคตู้ 10 บานบ้านบึงนะครับ ทั้งหมด 4 คันนะครับ ไล่มานะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว FXZ 360 นะครับ อันนี้ก็เป็นเฉพาะหัวแชสซีนะครับ เป็นเฉพาะหัวแชสซี ลูกค้านำไปต่อเองนะครับ ส่วนเจ้านี่นะครับ สุดหล่อนะครับ FXZ 360 นะครับ คันนี้ก็ พ่วงนะครับ พ่วงอลูมิเนียมนะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จะเป็น FBM 300 นะครับ FBM 300 เสริมคานหน้าเป็น 12 ล้อนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกสุกรนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวขวัญชัยจะพามาดูเจ้านี่ดีกว่านะหล่อสุดแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ดูคันนี้นี่บอกเลยว่าวันนี้นอนไม่หลับกลับไปนี่เหมือนมีอะไรติดค้างอยู่ในใจแน่นอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเจ้าตัว FXZ 360 พ่วงอลูมิเนียม3เพลาคันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของรถคันนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจนะครับจากทางท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูในช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ช่องของขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว FXZ360 นะครับ พ่วงอลูมิเนียม3เพลาคันนี้นะครับ ดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ ดูจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ คันนี้ก็แต่งนะครับ ต้องบอกว่าแต่งเต็มนะครับ แต่งเต็มแล้วเป็นสเปคที่ ต้องใช้คำว่าพิมพ์นิยมก็ว่าได้นะครับ อาจจะไม่ได้แปลงหน้าเป็นหน้าจิก้านะครับ แต่ต้องบอกว่าชุดแต่งด้านหน้านี่ต้องบอกว่าครบนะครับ ครบทุกกระบวนท่านะครับ ใส่ชุดแต่งหน้าเงาเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวยื่นย้ำกันชนด้านหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียม แก้มโครเมียมนะครับ รวมไปถึงกระจกนาซานะครับ กระจกนาซาแต่คันนี้ไม่ได้แต่งไฟเนาะ ด้านข้างนะครับ ก็จะมี เบ้าบันไดนะครับ เลี่ยมเบ้าบันไดนะครับ เลี่ยมบังโคลนนะครับ กาบข้างประตูนะครับ บันไดหัวเก๋งนะครับ คือทุกอย่างนะครับ ชุดหน้าเงาทั้งหมดเลยนะครับ ชุดหน้าเงาทั้งหมด รวมไปถึงจุดนี้นะครับ ครอบ เจ้าตัวแคปนะครับ ก็เป็นชุบโครเมียมเช่นกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวพ่วงนะครับ ตัวสเปคนะครับของตัวแม่นะครับ แม่เนี่ยยาวอยู่6เมตร20นะครับ ตามความยาวแชสซีเลยนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่เมตร80นะครับ ความสูงอยู่ที่เมตร80ส่วนตัวลูกนะครับ เดี๋ยวขวัญชัยถอยให้ดูลูกนะ เจ้าตัวลูกนะครับ ลูกนี่ต่อตามความยาว6เมตร80นะครับ6เมตร80รวมฝาท้ายนะครับ ความสูงก็เท่ากันนะครับ ความกว้างนะครับ ทั้งแม่และลูกอยู่ที่2เมตร55นั่นเองนะครับ ตัวกระทะล้อไม่ได้ชุบนะครับ เดี๋ยวขวัญชัยพาวนดูด้านหลังนะครับ รถสเปคนี้นะครับ พ่วงนี้นะครับ ต่อมาจากอู่ธวัชชัยการช่างนะครับ ฝีไม้ลายมือในการต่อของอู่นี้ต่อ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ งานดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาวนดูด้านข้างนะครับ แผงข้างอลูมิเนียมนะครับ แผงข้างอลูมิเนียมสเปค เสาเล็กนะครับ จะเรียกว่าสเปคเสาเล็กก็ได้ หรือว่าจะเรียกว่าสเปคเสาในก็ได้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ มีการบุเจ้าตัวตะแกรงลงสีนะครับ เป็นตะแกรงเหล็กนะครับ ทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกเลยนะครับ มีการแรปลายนะครับ สวยงามนะครับ ตามแบบฉบับของธวัชชัยการช่างนะครับ เป็นลายของมังกรนั่นเองนะครับ อะไรล่ะ มังกรคาบแก้วไหม มังกรเนาะ น่าจะเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ จากอะไรล่ะ ดราก้อนบอลเนาะ ถ้าใครเคยดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คันจริงสวยมากนะครับ จอดอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์นะครับ สาขา3แยกปักธงชัยนะครับ พอดีลูกค้าอยากดูสเปคนี้นะครับ แต่ว่าที่สาขาพิมายนะครับ รถของขวัญชัยไม่ได้จอดอยู่ที่นั่นนะครับ ก็เลยต้องพาลูกค้ามาดูที่นี่นะครับ FXZ360 เฟืองเร็วนะครับ ตัวนี้ยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยวโฉมใหม่เนี่ยน่าจะอีกประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ น่าจะได้ยนโฉมกันแล้วแหละนะครับ ในเรื่องของเจ้าตัวไฟ LED ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถเสร็จแล้วนะครับ ขวัญชัยไม่พลาดแน่นอนนะครับ จะทำการรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับ คันจริงสวยมากนะครับ เงาแบบเงาวิ้งอ่ะ เงาวิ้งวับเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็น่าจะจอดไม่นานแล้วครับ เดี๋ยวลูกค้าก็น่าจะรับไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของสีนะครับ เรื่องของสีเนาะบางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย อู่นี่เขาจะต่อเฉพาะสเปค หรือว่าสีที่เขาต้องการหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ จะขึ้นอยู่กับความต้องการของทางลูกค้านะครับ รวมไปถึงชุดแต่งด้วยนะครับ อยากแต่งแบบไหนจุดไหนอยากตัดออกนะครับ เราสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ หรือว่าสามารถที่จะบอกทางที่ปรึกษาการขายนะครับ บอกกับทางเซลล์ที่เราติดต่อนะครับ สามารถที่จะระบุสเปค สามารถที่จะระบุชุดแต่ง ให้กับทางอู่จัดการตามความต้องการของทางเราได้เลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของเจ้าตัวอู่ในการต่อตัวถังด้วยนะครับ บางคนรักในเรื่องของสามมิตรนะครับ บางคนรักในงานของสสมบัตินะครับ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความต้องการของทางลูกค้านะครับ อันนี้ก็ รถน่าจะจอดไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เพราะว่า รถที่จอดอยู่ทั้งหมดนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย เราต่อไว้รอหรือเปล่านะครับ เราต่อไว้รอหรือเปล่า หรือว่ารถค้างสต็อกหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ ทุกคันมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ทุกคันมีเจ้าของหมดแล้ว รอแค่เมื่อไรจะได้ฤกษ์ดี แล้วมารับรถไปเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครสนใจนะครับในเรื่องของรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว FXZ360 พ่วงสามเพลาแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นสเปคอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกสุกรแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นรถตู้10บานแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามมานะครับ มากับขวัญชัยรถบรรทุก ISUZU ได้นะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ต้องการสเปคไหนนะครับ คุยกันได้นะครับ สั่งได้เหมือนอาหารตามสั่งเอางี้ดีกว่านะครับ น่าจะสั่งได้มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวขวัญชัยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ